สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาแต่งตัวให้เพื่อนๆดูอีกเหมือนเดิมนะ แต่ว่ารอบนี้ผมจะแต่งตัวเป็นแบบว่าหัวถึกนะเพื่อนๆหัวถึก อ่าเป็น Headshot นะก็คือผมจะ เอาแบบ Headshot แบบหลายๆเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆคือว่าผมจะทำให้สูงสุดนะ เพราะว่าปกติผมก็เล่นสายนี้ประจำอยู่แล้วเอาไว้เล่นอ่าซิงเกิล snipe นะเพื่อนๆก็ยิงหัวผม สอง นัดแน่นอนนะผม นัดแรกคือวิ่งเฉยนะ ผมก็จะเอาเป็นแบบ Headshot แบบเยอะที่สุดสำหรับผมนะที่ผมจะทำในคลิปนี้นะ เพราะว่าผมเล่นประจำอยู่แล้วนะครับผม ต่อมาก็เข้าตรงที่ Invent นะเพื่อนๆนะ แล้วก็มาเลือกตัวละครว่า เพื่อนๆเล่นตัวไหนนะ ผมเล่นเป็นตัวอ่าเกาหลีนะ เพราะว่าผม ซื้อของถาวรใส่ตัวนี้เยอะแล้ว แล้วก็ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นตัวนี้นะ ผมก็ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม เผื่อใครอยากเล่นด้วยนะ อยากเล่นตัวนี้นะ แต่ว่าบางคนผมว่าไปเล่นอ่าตัวไอ้แก่หมด แล้วก็ตัวผู้หญิงหมดนะ อันดับแรกนะเพื่อนๆผมก็จะพาเพื่อนมาซื้อหมวกนะ หมวกก็จะมีใบเดียวนะ ที่แบบว่าถึกที่สุดแล้วก็ทำให้แบบ อ่า headshot เราเยอะเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดนะ แต่ว่ามันก็จะติดลบนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปเลือกดูเลยแล้วกันนะครับผม มาดูชิ้นแรกนะเพื่อนนะ ชิ้นแรกก็จะบวกประมาณนี้นะผม แล้วก็ชิ้นนี้ก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนชิ้นนี้ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นหมวกเหล็กเนี่ย แบบชนิดพิเศษนะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะบวกประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนนะ ก็ เจ็ดร้อย ดี อี นะสำหรับใครที่อยากจะซื้อแล้ว และทำตามผมนะ ผมก็ได้เล่นสายนี้ประจำนะเพื่อนๆนะ เอาไว้เล่นอ่า ด่าน sniper นะ ก็คือ ถึกแน่นอนนะผม ต่อมาก็เป็น แว่นตานะผมแนะนำเป็นแว่นตานี้นะผม Ray-Ban นะ สี่พันสี่ร้อย เอส พี นะ เป็นแว่นตาหนึ่งดาวนั่นเพื่อนนะ ต่อมาก็เป็นหน้ากากอันนี้นะเพื่อนนะ ก็เป็นเงิน เอส พี เหมือนเดิมนะ เป็น สี่พันสี่ร้อย นะ ก็จะบวกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้เลยนะ ต่อมาก็เป็น body body ก็คือไม่มีอะไรนะ คือไม่มีอะไรให้บวกอยู่แล้ว ไม่ไม่เปอร์เซ็นต์ headshot ไม่ขึ้นนะเพื่อนนะ ก็คือแบบหัวเราก็จะไม่ไม่ไม่ถึกนะเพื่อนนะ ประมาณนี้นะผม ไปเรามาต่อ อันต่อไปเลยก็คือถุงมือนะ ถุงมือเนี่ยผม ไม่มีให้ซื้อนะ ผมจะใส่เป็นแพลตินัมนะ ส่วนกางเกงก็ไม่มีให้ซื้อเหมือนเดิมนะ ในนี้นะผมผมก็จะใส่เป็นแพลตินัมนะผม ส่วนรองเท้าผมก็ในนี้ไม่มีให้ซื้อนะเพื่อนนะ ผมก็จะใส่เป็นของแพลตินัมนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเพราะว่าทำให้เหรียญแตกนะ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนอันสุดท้ายก็ไม่มีบวกนะ Headshot ไม่บวกนะเพื่อนผมก็จะไม่ซื้อเลย นะ ไม่มีอะไรให้ให้ซื้อนะเพื่อนนะ จากนี้ผมก็จะมาแต่งให้เพื่อนๆดูนะว่า อ่าเป็นยังไงนั้นเพื่อนนะ ก็จะเข้ามาตัวละครผมเลย อ่ะผมก็จะไล่ตั้งแต่หัวมานะ ก็จะใส่หมวกให้เพื่อนๆดูเลยนะ หมวก หมวกชนิดพิเศษนะเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้ผมมีหมวกอยู่ประมาณแปดใบนะเพื่อน อ่า เนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนนะ ต่อมาก็จะเป็นอ่า แว่นตานะเพื่อนนะ ใส่แว่นตาแล้วก็ใส่หน้ากากอันนี้นะผม สี่พันสี่ร้อย เอส พี นะผม ก็เริ่มมาแล้ว บวกเริ่มเยอะแล้วประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า ต่อมาก็เป็น body นะ ผมก็จะใส่เป็นของ Go Genocide นะ ผมก็จะบวกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือพอได้บวกนั้นเพื่อนนะ เนี่ย ใส่ชุดนี้ก็ถึกแล้ว ผมบอกเลยไปเล่นเนี่ยร้องกันแน่นอนครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะ มันก็คงไม่เท่หรอก แต่ว่าเราเน้นแบบหัวแข็งไง หัวถึกนะเพื่อน ส่วนถุงมือผมก็จะใส่เป็นถุงมือแพลตินัมนะเพื่อนนะ เนี่ยใส่เป็นถุงมือแพลตินัม แล้วก็กางเกง กางเกงผมก็ใส่เป็นของแพลตินัมนะผมก็จะเป็นแบบเทพทูสักหน่อยนะ รองเท้าผมก็จะใส่เป็นรองเท้าแพลตินัมนะเพื่อนๆ แล้วก็มีประดับ อ่า นิดนึงนะเพื่อน พอแบบความสวยงามนะ ก็คือเรามาเน้นเอา อ่า headshot นะเพื่อน อันนี้ก็คือไม่ต้องใส่เลย ส่วนอันนี้ก็หมดแล้วแหละเพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ คือแต่งได้สูงสุดสำหรับผมแล้วก็จะได้ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็ได้มายืนข้างหน้าให้เพื่อนๆดูแล้วนะ ก็จะทำได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าผมแต่งอย่างนี้ไปก็ถึกนะ สัดส่วนมากผมจะเล่น อ่า single sniper แล้วก็ซิงเกิลกลนะ snipe ก็ยิงประมาณ สอง นัดนะ ผมค่อยตายนะ นัดแรกผมวิ่งเฉยแน่นอนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมเลยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำปืนอะไรก็รอติดตาม หรือทำแต่งตัวอะไรก็รอติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ